เรียนรู้ภูมิปัญญา สานสายใยความผูกพัน สร้างสรรค์ผลงานจักสานผ่านใบมะพร้าว ชุมชนบ้านน้อย ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่าน ร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ ในกิจกรรมจักสานใบมะพร้าว ที่จัดขึ้นในชุมชนบ้านน้อย เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร กับกิจกรรมจักสานใบมะพร้าว ใบมะพร้าวเป็นวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่มากมายในชุมชนบ้านน้อย และการจักสานใบมะพร้าวเป็นศิลปะที่ถูกรังสรรค์ขึ้นจากสองมือของชาวบ้านในชุมชน จนกลายเป็นผลงานจักสานสุดปราณีต นักท่องเที่ยวทุกท่านจะได้มีโอกาสลงมือจักสานใบมะพร้าวด้วยตัวเอง คุณสามารถสร้างสรรค์ผลงานจักสานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่มีชิ้นเดียวในโลก และเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ไว้เป็นของที่ระลึก หรือมอบให้เป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับคนที่คุณรัก ในกิจกรรมจักสานใบมะพร้าว คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคการจักสานจากช่างฝีมือผู้ชำนาญในด้านการจักสานโดยเฉพาะ แถมยังมีโอกาสได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสัมผัสวิถีชีวิตของชาวชุมชนบ้านน้อยอย่างใกล้ชิด ชุมชนบ้านน้อย ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความอบอุ่น มาร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ สานสายใยความผูกพัน ผ่านผลงานจักสานใบมะพร้าว ได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านน้อย